เอาละครับวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอ่าดูซิว่าในคลังก็จะมีของเก่าๆนะครับซีรีส์เก่าๆเอากลับมาลงคลังวนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เนี่ยของในคลังก็ประมาณนี้นะครับปืนในคลังก็ประมาณนี้อ่าแล้ววันนี้เนี่ย pb อัปเดตสำคัญมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์แคนเกม pb นะครับหลายๆแคนที่อยู่ในเกม pb นะครับ ตรงนี้นะครับต้องมาฟังกันให้ดีนะครับ แคนของคุณอาจจะถูกเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนในอนาคตแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามีการโดนลิขสิทธิ์กันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่า นะครับ ก็นะครับอย่างแคนสลายของผมเนี่ยก็มีการติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผิดทางเรานะอันนี้คือมันผิดที่ทางเกมนะครับ แต่ว่ามันผิดอะไรยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้คนดูได้รับฟังกันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวรับชมราฟาเกมสักครู่แล้วเราเข้าไปดูกันเลยนี่ครับผมประกาศสำคัญจากทีมงานเลยนะครับอ่าเนื่องจากในปัจจุบันในเกมยังคงมีการใช้สัญลักษณ์แคนที่เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงเครื่องหมายการค้าสัญลักษณ์ของลัทธิหรือตัวละครต่างๆที่อาจผิดลิขสิทธิ์ทีมงานจึงจะทำการนำสัญลักษณ์แคนดังกล่าวออกและแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ใหม่ โดยระบบจะทำการอัปเดตสัญลักษณ์แคนในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการอัปเดตดังกล่าวจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้นะครับอ่าตรงนี้สำคัญอ่านให้ดีนะครับผมแนะนำให้อ่านให้ดีและฟังให้ดีนะครับอ่า แคนที่มีสัญลักษณ์ที่เข้าข่ายผิดลิขสิทธิ์จะถูกปรับเปลี่ยนโดยนำสัญลักษณ์เก่าออกและแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ใหม่แคนที่ถูกสับเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนจะได้รับการชดเชยเป็นไอเนี่ยไอตัวเนี้ยเหรียญแคนนะครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน เหรียญไอตัวเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าคนที่กลับมาเล่นมาดูคลิปนี้ก็คือ มันเป็นเหรียญแคนที่ทำให้มี buff แคนนั่นเองนะครับอ่า และไอเทมบัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนอ่าตรงนี้ฟังให้ดีนะครับโดยสัญลักษณ์แคนจะถูก add เข้าที่ ไอ ดี ของหัวหน้าแคนคนปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับข้อควรระวัง ฟังให้ดีนะครับ ไอ ดี หัวหน้าแคนที่จะได้รับชดเชยบัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนจะเป็น ไอ ดี ที่ถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแคนในปัจจุบันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับก็นับน่าจะนับตั้งแต่วันนี้เลยหรือเปล่าอ่ะคนดูก็อ่านเอาละกันนะอ่ะฟังเอาละกันนะครับ และข้อต่อมาครับไม่อนุญาตให้เปลี่ยน ไอ ดี หัวหน้าแคนนะครับอ่าและอีกข้อต่อมาครับหากมีการเปลี่ยน ไอ ดี หัวหน้าแคนหลังจากการประกาศนี้เสร็จสิ้นหัวหน้าแคนที่ถูกแต่งตั้งขึ้นใหม่จะไม่ได้รับไอเทมบัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคน นะครับชดเชยทุกกรณีนะครับอ่าจะไม่ได้รับไม่ได้รับในการแบบไอเทมบัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนคือไม่ได้เลยนะครับหากหัวหน้าแคนไม่มีการ active หรือไม่สามารถติดต่อได้ลูกแคนจะต้องจัดตั้งหัวหน้าแคนใหม่ และซื้อบัตร บัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนด้วยตัวเองนะครับด้วยตนเองนั่นเองนะโดยทีมงานจะไม่รับเรื่องเปลี่ยน ไอ ดี รับไอเทมบัตรเปลี่ยนสัญลักษณ์แคนทุกกรณีนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับก็คือ เราก็เข้าไปอ่านได้นะในเว็บเขาก็มีรายละเอียดบอกนะครับนี่ฮะ สัญลักษณ์แคนนะครับ นี่อันนี้อันนี้คือของใหม่นะอันนี้คือของใหม่ รวมกับของเก่าด้วยนะครับที่จะมีการ อัปเดตและเปลี่ยนแปลงในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับอ่าเนี่ย คืออยู่ในนี้หมดแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าคนดูนะครับอยากจะได้แบบเอ้ยแบบเก่าหรือแบบปัจจุบันก่อนที่มันจะเปลี่ยนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะเอออันนี้รูปพี่ผมทำเองนะครับ อันนี้กดหยุดคลิปดูเอาแล้วกันนะครับอ่า นี่ครับเช็ครายชื่อแคลนนะครับที่จะถูกเปลี่ยน สัญลักษณ์แคนอย่างผมแคนสลายนะครับนี่ครับอันนี้ทางเว็บของทาง จี เอ็ม นะครับอ่าทาง จี เอ็ม เลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าลิงก์ตรงนี้ไปเอามาจากตรงไหนนะครับแต่พี่ผมเป็นคนส่งมาให้นะครับแต่ว่าทางเกมเนี่ยเขามีแปะไว้แน่นอนนะครับอ่าเนี่ยผู้เล่นสามารถกด Ctrl บวก F นะครับนะฮะ Ctrl F นั่นแหละอ่า Ctrl แล้วก็ F นะครับและพิมพ์หาชื่อแคนของผู้เล่นได้ด้วยเอ้ยได้เลยนะครับ <laughs> ได้ด้วยใช่เลยอ่ะอย่างผมของผมแคนสลายง่ายๆอยู่แล้วนะ สลายครับ อ่ะก็จะเขาก็จะ list รายชื่อขึ้นมาครับอย่างตรงเนี้ยฮะคือขึ้นแล้วเนี่ยสลายอะไรสลายธงไทยนะครับเออดีไม่สลายสกายฟ้านะครับนี่ครับสลายนี่เจอแล้ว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 นี่ฮะของผมนะครับแคนสลายนะครับ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับนี่ครับอันดับที่สี่ร้อยสี่สิบหกนะครับสลายนะครับก็คือนี่คือรายชื่อที่จะถูกเปลี่ยน ในอนาคตนะครับที่จะถูกเปลี่ยนในอนาคตหรือพูดง่ายๆคือรายชื่อที่ สัญลักษณ์แคนมันผิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับอ่าก็มาเช็คได้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ถามนะเอ้ยพี่แคนนู้นแคนนั้นโดนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับคุณต้องหาดูกันเองนะอ่าอย่างแคนผลไม้รวมอ่ะ ผลไม้รวมเขียนอย่างนี้ป่าวะโอ้ผลไม้รวมก็ไม่รอดนะ หนึ่งร้อยสิบเก้าไม่รู้นะว่าเขียนอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าผมก็ ไปเล่นตัวพิทวันบ่อยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับอ่ะ คือหลายๆแคนเลยนะผมพูดตรงๆนะหลายๆแคนในเกม pb เนี่ยก็ครั้งแรกที่ผมเล่น pb อ่ะผมตกใจมากเลยนะ แบบเฮ้ยไอสัญลักษณ์แคนทรานส์ฟอร์เมอร์เอ้ยไอสัญลักษณ์แคนบาเลเดอร์ริวคิเฮ้ยทำไมเกม pb เอามาใช้ได้วะ pb ซื้อลิขสิทธิ์มาหรอเอาจริงๆผมเล่น pb ครั้งแรกคือผมตกใจมากเลยนะแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยมันคือผมเคยเห็นในแบบพวกตามการ์ตูนพวกตามอะไรต่างๆเนาะตามหนังตามอะไรผมก็แบบเอ้ย pb ซื้อลิขสิทธิ์มาหรออ๋อ หรือยังไงเนี่ยผมไม่มั่นใจนะอะอย่างสัญลักษณ์แคนสลายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะครับน่าจะมาจากในมาเรเดอร์ริวคิหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจนะเออแต่มันเป็นรูปการ์ดดีเขตนะครับผมก็เอาให้คนดูมาได้ดูก็ลองเทียบสัญลักษณ์ดู <laughs> ว่ามันเหมือนกันไหม <laughs> มันเหมือนกันเปียบเลยนะครับเออและอย่าง อะไรวะ การ์ดดีเคดบาเลเดคิบะก็ ก็มันมันมีมันมีสัญลักษณ์แคนในเกม pb เหมือนกัน เออ ก็คือเอาง่ายๆนะครับว่ามันก็มีการติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ ก็ทางเกมเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเดตและเปลี่ยนแปลงนะครับ อนาคตเราก็คง ไม่ได้เห็นแคนสลายในรูปแบบนี้แล้วนะครับ อ่า ก็เรียกได้ว่า ใจหายอยู่นะ ถึงแม้ว่าแคนจะอยู่เหมือนเดิม สมาชิกอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าสัญลักษณ์นี้ก็พูดตรงๆเลยว่าอยู่มานานมากนะครับ ผมมองครั้งแรก ผมเจอครั้งแรก ผมมองว่ามันสวย มันเท่ มันคือมันดีอ่ะ มันเป็นสัญลักษณ์แคนที่ผมมองว่ามันดูดีมากเลย มันดูดุดันมากเลย เอาเพลงมา We'll see you again We'll see you again อันนี้อันนี้ เอาเพลงมาใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ พอดีผมเลยต้องร้องเองนะครับ โอ้ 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 เออ ก็พูดตรงๆเลยว่าน่าใจหายนะครับนะแต่งตัวเป็น แคนสลายในยุคที่ผ่านมาแล้วกันนะยุคกาลิน่าเฮ้ยแต่ที่ผ่านมาถ้าเก่าจริงๆนะต้องเป็นหน้ากาก พี บี ที เอ็น ด้วยนะเออแต่จะเป็นหน้ากากอะไรก็ช่างอ่ะเพราะว่าอยู่ในเกมก็ไม่เห็นหน้ากากอยู่ดีอ่ะโอเค let's go โอ้โห ย้อนยุคเลยกู <laughs> ถือซองควงขาวถือมีดคุกกระดูกไว้แล้วกันนะครับช่วงนี้ผมก็ต้องไปกอบโกยนะครับลูกแคนสลายให้มากที่สุดนะครับก่อนที่แคนมันจะถูกเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าหลายๆแคนนะครับ อย่างในห้องผมนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันก็มีการติดลิขสิทธิ์เกิดขึ้นในอนาคตเขาก็จะทง หลายคนอะหลายแคนอะเออหลายแคนนะครับมันไปตรวจดูได้นะครับอ่า มันก็อาจจะต้อง อาจจะต้องถูกเปลี่ยนกันไปเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแคนใครเนี่ยนะครับ ที่ แบบไม่ได้ติดเนาะติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ผมก็ยินดีด้วยละกันนะครับนะผมก็ยินดีด้วยละกัน นะครับ มีคนเรียกพิตะ <laughs> ผมกำลังเศร้าอยู่นะอืม นะครับโดยเฉพาะแคนสัญลักษณ์อันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่านะโดยเฉพาะแคน สัญลักษณ์แบบทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างเงี้ยโอ้โหไม่รอดเลยเออไม่นอไม่รอดเลยนะครับจะไปเรียกเอ่อออปติมัสพามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอืม ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆ อันนี้ต้องทำใจว่ะคือแบบ มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อ่ะ ก็พูดตรงๆเลยว่ามันรุนแรงครับ แต่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าแบบ คือเกมแบบว่า ตอนที่ใช้ครั้งแรกเนี่ย อันเนี้ยเขาเอามาเฉยๆมาดื้อๆหรือว่ามีการแบบ เช่าอย่างนี้หรออันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เออนี่ผมอยากรู้มากเลย <laughs> เออผมอยากรู้มากเลยนะเว้ย อันนี้ผมข้องใจจริงแบบข้องเลยอ่ะ แบบ ครั้งแรกอะอยากรู้มากเลยตอนที่ผมเล่น pb ครั้งแรกคือ ผมยังตกใจเลยแบบเอ้ยมันใช้ได้เหรอวะสัญลักษณ์มันคุ้นๆมากเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย โอ้โห แทบร่วงแทบร่วงค่ะ แทบร่วงค่ะ ใจเย็นพี่ทุกคน <laughs> โอ้เศร้าเลยว่ะจริงคลิปพูดตรงๆเลยว่าคลิปนี้ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยรู้รู้แค่แบบว่าเล่น เล่นลูกซองธรรมดาธรรมดาเลยย้อนยุคไปสมัยที่แบบ มันไม่มีซองซอมบี้เข้ามาในเกมอ่ะโอ้โหยุคนั้นนี่ถือซองควงยิงกันแบบ เท่ๆเลยนะครับเออพูดตรงๆเลยคือเท่ๆเลยอ่ะ แต่ตอนนี้มันมันไม่ใช่แล้วมันมันมันกำลังจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ อืมมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับหลังจากนี้ ทำใจฮะ <laughs> ทำใจแต่ผมพูดตรงๆนะว่าสัญลักษณ์แคลนใหม่ก็ไม่ได้แย่เลยนะคือมันเท่นะเว้ยเอ้ยเอาจริงๆของใหม่อะผมไม่ได้เข้าข้างเกมนะของใหม่ไม่แย่นะครับ แต่ถ้าจะให้ถ้าถ้าจะให้มันไม่รู้สึกแย่ไปกว่านี้ก็คือ <laughs> คือสัญลักษณ์เก่าก็น่าจะอยู่ด้วยนะเออและอัปเดตของใหม่อะไรอย่างนี้แต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ ไม่มีทางที่จะ แก้มันได้หรอกครับจริงๆไม่มีทางที่จะแก้มันได้เว้นแต่ทางตัวเกมนะครับอาจจะไปซื้อลิขสิทธิ์มานั่นเองอันนี้ก็ต้องรอดู <laughs> เผื่ออนาคตอาจจะมีโอ้ไม่มีหรอกถ้าประกาศขนาดเนี้ย รอดูกันต่อไปอะ เผื่อจะมีข่าวดีเซอร์ไพรส์ทางผู้พัฒนาและทำการซื้อลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นไปได้เป็นไปได้ อืม ยิงรัวๆ Headshot you know ผมลืมไปได้ยังไงเกมนี้โอ้ยจะเลย พอได้กินเพิ่งกินข้าวมานะครับผมดูอืม Headshot you know อืม อืม เฮ้ยยิงไม่โดนอะไรวะ แวบแวบสแนปยิงอย่างดียิงไม่โดนโอ้โห
Red team win.
เลเทียแวนเนี่ยอย่างแคนสไนเปอร์เนี่ยรู้สึกว่าเสร็จแล้วก็ติดลิขสิทธิ์นะอ่าแคนสไนเปอร์อนาคตก็อาจจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงโอ้เศร้าเลยอ่ะ นี่ผมก็ไม่ชินดิว่างั้นอะ แต่สัญลักษณ์ใหม่มันก็เท่เลยแต่ มันไม่ชินเลยวะทั้งนั้นอะ <laughs> เออ เฮ้ยเฮ้ยบาเลเฉียวหัวเลย ไป ไป headshot you know headshot you know หัวโคตรกรอบ โอ้ย มือไม้อ่อนเลยวะ <laughs> แตกตัวหัวแตกไปครับติดแล้วโอ๊ย อย่าสะกิดผมไม่เอา อืมเอาไป หนึ่งนัดครับ เชนเคียวเล่ โอ้โอ้ติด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  ติดติด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงมุดก่อนโอเค แป๊บนึงฮะ กระสุนจะหมดแล้วครับ เมื่อกี้เห็นซองควงอยู่จะเดินไปเก็บ เฮ้ยเอาซองควงนายมานี่เด้ เพื่อน เฮ้ยศูนย์หมด เฮ้ยศูนย์หมด เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยศูนย์หมด ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้เรียบร้อยหลับ <laughs> สะกิด สะกิดแล้ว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 จ้าเอ๋เรียบร้อยเอ๋จ้าเรานะเออเรียบร้อยไม่ทันได้แอคเลยนะ โอ้โห บาเลต เนี่ยโดนบาเลตโอ้เพื่อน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 ขอขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อยตกกระพริบเราหมดแล้ว นะตกกระพริบเราหมดแล้วเนี่ย อืม sniper ทีมนู้นเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ยิงกันใหญ่เลยฮะตุ้มตามตุ้มตามนะ โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ เอ นะครับ โอ เอ ยืนบ้านนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปหาเองก็ได้นะโอ้โหตัวพิบ <laughs> ยืนตรงนี้เพียบเลยนะแหม อืมมาเลยเราล้วงตูดให้ท่านแล้ว <laughs> แปลกๆเนี่ยเรามาช้อนตูดให้ท่านแล้วนะครับ เอาไปฮะ ไป เล่นกันต่อ ยาวยาว เจนเคียวแหละไปปั๊มก่อนหนึ่งทีฮะ <laughs> ปั๊มก่อนหนึ่งทีปั๊มก่อนหนึ่งที หัวกรอบหัวแดนเนี่ยหัวแดนน่ะยูโน่นะ เนี่ยดูดิอยากยิงเข้าตัวบ้างนะอยากได้เสียงดังอึดอ่ะเขาจะดังอึดดังอึดอ่ะ ไหน มาดังอึดจริงนี่เหรออยู่ไหนทุกคน ดังอึดเฮจัดอยู่โน่นี่ไม่ใช่เฮจัดเลยมา อืมนั่นแหละหัวเหมือนกันนะ โอ้โหหัวแตกหัวกรอบกันเลยทีเดียว ซ้ายว่าไง ซ้ายว่าไงซ้ายว่าไงซ้ายว่าไง ไม่ขึ้นนะ ปั๊มก่อนครับปั๊มก่อน
Triple kill.
เดินนะ <laughs> แวบแวบ หน้าเด้งแล้ว โอ้โหเรียบร้อยหลังเข้า <laughs> โอ้วิ่งมาไวจัง เล่นครั้งแรกนี่คือชอบมากควงขาว ผมชอบที่สุดในเกม pb แล้วในบรรดาปืนลูกซองควงขาวนี่คือ ที่หนึ่งในใจจริงๆ ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยฮะเพราะว่าผมก็เล่น pb นี่มาตั้งแต่เด็กเลยจนตอนนี้นี่ ผ่านมาสิบปี <laughs> จริงเล่น pb มาสิบปีแล้วเนี่ยเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ สิบปีแล้วครับ ผมนับอายุตัวเองดูแล้วสิบปีจริงๆ pb เปิดมาสิบห้าปี สิบห้า สิบหกปีแล้วมั้งตอนนี้ ดูดิลูกซองพันเมตรอะ ไกลๆยังยิงโดนนะลูกซอง เกม pb เวอร์ไม่เหมือนเกมอื่นเนี่ย ยิงจนกระสุนจะหมดฮะ เหลือเจ็ดนัดสุดท้ายครับ ดูด้วยว่าผมจะได้ไปรีเกมไหมเอ๊ะเกมจบแล้วนี่ อ้าวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เอ็ม สองร้อย ซัดไปนะครับ
Red team win.
โอ้ย โอ้เศร้าเลยอ่ะ <laughs> โอเค let's go
Mass kill.
ไป แมสคิวฮะมายิงกันอีกสักรอบนึงแล้วกัน คลิปนี้ก็ชิวๆฮะไม่มีอะไรจริงๆครับเป็นคลิปเล่นธรรมดาอาจจะดูย้อนยุคหน่อยนี่ไปเข้าหัว เข้าใจรู้จักก็ช้าแต่ชัวร์อืมช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ คลิปนี้ซองไม่ซิ่งนะครับเออเล่นมาตั้งนานลืมอู้เฮชาจูโดลันเนื้อสุดๆเออคลิปนี้อยากจะบอกคนดูว่าเอ้ยซองผมไม่ซิ่งนะคลิปเนี้ยเออซองธรรมดาเลยยิงช้าๆไปเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆ ไปฮะเฉียนเที่ยวแหละเฉียนเที่ยวแหละ ปลาปลาปลาเฮ้ย เฮ้ยนึกว่าโดนแล้ว ไม่เอาอย่างนี้สิเพ่ ไม่เอาอย่างนี้สิเพ่ ปั๊มยาก่อนนะจ๊ะ รีโหลดกระสุนสักครู่หนึ่งนะครับ ปิ๊งยาวฮะปิ๊งยาว ปิ๊งปิ๊งปิ๊งกันเลยทีเดียว ไป โอ้โห เรียบร้อยครับฝั่งน้ำเงินออกบ้านไม่ได้ครับ ฝั่งแดงบอกพวกเราได้ทำการล้อมไปหมดแล้ว รอรอรอ ใครแหลมมาโดนอ่ะผมบอกแค่นี้แหละแหลมมาโดนแหลมมาโดน ไม่โผล่เลยเว้ยมาแล้วเว้ย อ่าขออนุญาตเปลี่ยนลูกซองนะครับ กระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ย ทีมผมก็ตึงเกินเนี่ยอันนี้ แท็กออลาป่ะทีมผมป่ะใช่ไหมใช่สิ น่าจะชื่อคุณเอิร์ธนะฮะ ใส่รักนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าโดนรีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะก็ต้องไปหาดูเช็คกันเองอะต้องค้นหารายชื่อดูกันเอง นะครับ ไปครับหนึ่งนัดฮะ โหแล้วไปอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยทีมเรา แต่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นผมก็อาจจะผมก็อาจจะแย่นะครับ แต่ถ้าได้ยิงกันเรื่อยๆก็มันก็น่าจะดีกว่าเนาะ อืม อืมอืม อืม เงียบกิ๊บ เรียบร้อยแอซิด <laughs> โอ้โหเอ้ยกูส่ารอ โอ้โหไม่เกิดนะ ยังไงดียังไงดี ยังไงดี เฮ้ยรัวรัวรัวเฮ้ยรัวรัวรัว เฮ้ยตัวพิบตัวพิบตัวพิบ โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหรอตั้งนาน นี่แหละ เวลาทีมฝั่งตรงข้ามโดนกดนะฮะเขาจะออกบ้านกันไม่ได้ แต่ตรงนี้แหละ เลยทำให้ผมแบบว่าเล่นลำบากนะ <laughs> แสนเนจัดอ่ะอืมก็จะละอืมเอาไปหนึ่งนัดนะฮะหนึ่งนัดครับผม ออกมาเยอะก็ยิงโดนไหมยิงโดนกันเยอะเอาไป headshot อยู่โน่โหล้านหัวจัดคลิปนี้ โอ้โหคลิปนี้ครับ เนี่ยพลังแคนสลายครับ <laughs> เออ พลังแคนสลายไปเลยเอ้าโผล่มาเมื่อกี้ เฮ้ยแป๊บนึง ปั๊มก่อนแล้วกันเอาไปหนึ่งนะนะ โอ้ตัวกระพริบ โอ้นั่นแหละดันคือดันเข้าบ้านอ่ะเราจะโดนตัวกระพริบตรงนี้แหละผมเลยไม่ค่อยคลิปเนี้ยผมเลยเล่นแบบไม่ค่อยอยากดันเท่าไหร่ อยากแบบว่า ลองแบบเล่นแบบ safe safe ตัวเองเพราะที่ผ่านมาผมเล่นแบบชอบวิ่งดันเข้าบ้านใจร้อนนะครับหิว kill ก็พูดตรงๆเลยคือหิว kill อันนี้ลองเล่นแบบเรื่อยๆใจเย็นๆแล้วกัน เพราะว่ามันจะดีกว่าการที่เรา เดินเข้าไปยิงเขาในบ้านอีกนะครับเพราะว่า ยิงในบ้านเขานี่ deathmatch นะครับคือ ตัวกระพริบอะเนาะตัวเพิ่งเกิดเนี่ยมันจะโดนโดนตลอดเลย ก็ว่าทำไมจะแพ้ เอาวะ ตาสองหมุนนี่ <laughs> เอาโธ่เว้ยพี่เอเอเขาก็ยิงอยู่นะไปสามสิบห้าคิวไม่ได้เกี่ยวที่ผมล็อกโอ้โห แหมมาตาสองหมุนด้วยในประเด็นเนี่ย หาเซลหาเซล <laughs> ขอบคุณที่ทักทายครับผมขอบคุณที่ทักทายนะฮะ ไม่ได้เล่นมาหลายปีกลับมาเล่นเพราะดูคลิปนี่แหละโอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับแหมทักทายตาซองหมุนเขินนี่เงี้ยผมเขินนะรู้ป่ะ <laughs> ซองหมุนตาซองหมุนก็ดีก็ดีชื่อก็เท่นะซองหมุน เออ คิดไปคิดมาเท่ซะงั้นน่ะ เฮ้ยใครปลา ลูกกลมๆ โอ้ยสุนหมดเรียบร้อยครับกระสุนหมดนะ ดังอึดเสียงดังอึด ลูกซองเกม pb มันเวอร์อยู่แล้วอะ คือพูดยังไงเดี๋ยวเล่นยังไงก็ได้แต่ยิงให้โดนก็เป็นพอฮะ ดูฮะ จะล่วงนะครับคนดู เรียบร้อยครับผมเกมจบไปแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คนดูที่เข้ามาดูกันนะครับก็หวังว่าจะนะดูแล้วชอบคลิปนี้นะครับหมายถึงชอบการเล่นนะแต่เรื่องใส่ละแคนอันนั้นอีกเรื่องคอมเมนต์กันอีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm